ครับสวัสดีครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับอาจารย์ปุญจะมาแนะนำ แนวทางการเตรียมตัวสอบเลื่อนฐานะ รวมทั้ง การใช้เครื่องมือที่เป็นเครื่องช่วยฝึกเร่งรัดและคู่มือในการเตรียมสอบ สำหรับนายทหารประทวนสังกัดกองทัพบกที่มีคุณวุฒิปริญญา และมีความประสงค์อยากจะสอบเลื่อนฐานะเพื่อเป็นนายทหารสัญญาบัตร นะครับสำหรับสนามสอบนี้อย่างที่เรารู้จักกันที่เราเรียกกันติดปากว่าสนามสอบยศนั่นเอง ซึ่งในลำดับแรกเนี่ยอาจารย์จะขอสรุปภาพรวม นะครับ เกี่ยวกับคุณสมบัติ ของการสมัคร และกระบวนการวิธีการคัดสรร นะครับมาให้น้องๆได้รับทราบก่อนพอสังเขป เพื่อ น้องจะได้มองเห็นภาพไปพร้อมๆกัน และอาจจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นแนวคิดในการเตรียมตัววางแผนการสอบให้เหมาะสมกับเวลาที่ตัวเองมีอยู่ นะครับสำหรับการสอบเลื่อนฐานะยศทบเนี่ย จะเปิดสอบปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ห้วงเวลาการรับสมัครก็คือเริ่มตั้งแต่ประมาณปลายเดือนมกราคมนะครับเป็นต้นไปประมาณนี้อยู่ราวๆนี้อาจจะช้าอาจจะเร็วแล้วก็จะสอบภาควิชาการในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม นี่คือสิ่งที่ปฏิบัติเป็นระเบียบปฏิบัติประจำมาโดยตลอด นะครับ กองทัพบกเปิดโอกาสให้แก่กำลังพลนะครับกำลังพลหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกทุกนาย ไม่ว่าชายหรือหญิง คุณสมบัตินะครับ ที่มีอายุ ราชการนะครับรับราชการครบหกปีบริบูรณ์ เริ่มนับตั้งแต่วันที่ติดยศสิบตรีเลย มาจนถึงวันที่สอบ ต้องครบหกปี อันนี้คุณสมบัติอันดับแรก ต่อไปนะครับจะต้องมีคุณวุฒิในระดับปริญญาตรี หรือสูงกว่า ที่ตรงตามระเบียบการในการรับสมัครในปีนั้นๆระเบียบการเขาจะระบุเลยว่าปีนี้ คุณวุฒิอะไรลงตำแหน่งไหนเราไปเทียบดูได้ นะครับซึ่งจะแบ่งตามคุณวุฒิในการสมัครออกเป็นสี่กลุ่ม ใครจบสาขาไหน ก็สมัครให้ตรงตามคุณวุฒิที่เราจบมา ตามที่ระบุในระเบียบการ และการสมัครสอบ นะครับ สมัครสอบได้เพียงสายงานเดียวเท่านั้น นะครับสอบได้ได้เพียงสายงานเดียวไม่ว่าคุณจะมีปริญญากี่ใบกี่สาขาก็สมัครได้เพียงสายงานเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาสอบวันเดียวจบพร้อมกันนะครับในการสอบภาควิชาการ ทุกอย่างสอบพร้อมกันทุกสาขาทุกกลุ่มทุกตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มสายงานที่เปิดสอบ นะครับแบ่งตามคุณวุฒิ ประกอบด้วยสี่กลุ่ม ได้แก่กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มสายงานสัสดี กลุ่มสายงานสัสดีสัสดีเนี่ย สำหรับคนที่มีคุณวุฒิปริญญาสาขารัฐศาสตร์หรือว่านิติศาสตร์ นะครับ คุณวุฒิสอง สองอันนี้เท่านั้นสามารถสมัครกลุ่มสายงานสัสดีได้ นะครับกลุ่มสายงานสัสดีถ้าสอบได้แล้วคุณก็ไปปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้ช่วยสัสดี ตามอำเภอต่างๆในจังหวัดนั้นๆ นะครับในจังหวัดนั้นๆที่เขา ลงไว้ในระเบียบการว่าปีนี้จังหวัดไหนบ้าง ก็ไปทำงานที่อำเภอแผนกสัสดีนะครับ นี่คือกลุ่มสายงานสัสดีสาขารัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์ ต่อไปกลุ่มสายงานการเงินนะครับจากภาพประกอบ ผู้ที่จบปริญญาสาขาการเงินการบัญชีการบัญชีทั่วไปการธนาคารนะครับตามภาพที่ปรากฏ ใครจบสาขาเหล่านี้มา ก็สามารถสมัครสอบในกลุ่มสายงานการเงินได้ ถ้าคุณสอบได้คุณก็จะเป็นร้อยตรีใหม่เป็นผู้หมวดนะครับ ไปปฏิบัติหน้าที่ในด้านการเงินตามหน่วยต่างๆที่ได้เปิดตำแหน่งไว้ให้ ไปเป็นฝอฝอกงไปเป็นนายทหารการเงินหรือว่าไปเป็นอาจารย์สอนตามโรงเรียนต่างๆก็แล้วแต่ตำแหน่งที่รอเอาไว้ ใครทำคะแนนได้สูงก็มีสิทธิ์ได้เลือกก่อน ต่อไปกลุ่มสายงานการสารวัตรทหาร กลุ่มนี้สำหรับผู้ที่จบปริญญาสาขานิติศาสตร์อย่างเดียวนะครับนิติศาสตร์ส่วนสัสดีเนี่ยรัฐศาสตร์กับนิติศาสตร์แต่สารวัตรทหารเนี่ย นะครับ นิติศาสตร์อย่างเดียวในตรงนี้นะครับแล้วดูอัตราเขานะครับอัตราพันตรีด้วย คำว่าอัตราพันตรีหมายถึงว่าในขณะที่คุณดำรงยศร้อยตรีอยู่เนี่ย ตอนคุณเป็นร้อยเอกเนี่ย แล้วคุณจะติดพันตรีคุณไม่ต้องไปแข่งกับใครแล้วคุณไม่ต้องไปแย่งกับใครคุณไม่ต้องไปรออะไรพิจารณาแล้วนะครับ ถึงวาระ ติดร้อยเอกครบสี่ปีหรือสามปีซึ่งแล้วแต่คุณวุฒิปริญญาของคุณ ครบวาระร้อยเอกสิ้นสุดเมื่อไหร่คุณติดพันตรีได้ทันทีเลย นี่คือคำว่าอัตราพันตรี นะครับซึ่งหลายๆตำแหน่งอัตราร้อยเอกอัตราร้อยโท วันนั้นก็ต้องไปนั่งหาตำแหน่งกัน และสุดท้ายคือกลุ่มสายงานทั่วไป สำหรับผู้ที่มีคุณวุฒินอกเหนือจากสามกลุ่มที่อาจารย์ได้กล่าวมาแล้วนะครับสามกลุ่มที่นอกเหนือคือสัสดีการเงินสารวัตรทหาร ผู้ที่มีคุณวุฒินอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้วจะถูกนำมารวมกันในกลุ่มที่ชื่อว่าสายงานทั่วไป นะครับเห็นไหมจากภาพที่แสดงเนี่ยในช่องเนี่ย คุณวุฒิและตำแหน่งก็จะมีมากมายคละเคล้ากันเลยนะครับ คุณวุฒิของใครตรงกับตำแหน่งอะไรในระเบียบการสายงานทั่วไป นะครับตรงนั้นก็สมัครได้เลย สายงานทั่วไปเนี่ยจะแตกต่างจากสายงานอื่นๆนะครับแตกต่างยังไง จะแตกต่างตรงที่แยกคุณวุฒิกับตำแหน่งบรรจุ แยกนะครับอย่างสายงานสัสดีสายงานการเงินสายงานสารวัตรทหารเนี่ยเขาแข่งกันทั้งสายงานเลยสมมุติรับหนึ่งร้อยอัตราคนหนึ่งร้อยคนต้องแข่งกันหมดเลยเพราะว่าเขาคุณวุฒิเดียวกัน รัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์แต่ถ้าสายงานทั่วไปบางคนศึกษาศาสตร์บริหารธุรกิจวิศวะ หรือว่าอะไรอ่ะคหกรรมเห็นไหมเขาก็ไม่ได้แข่งกับคนทุกคนในสายงาน เขาจะแข่งเฉพาะคนที่มีคุณวุฒิตรงกับเขาก็จริงๆแล้วไม่เกินสามคนสี่คน นะครับสายงานทั่วไปก็จะมีทั้งโอกาสได้เปรียบและเสียเปรียบนะครับคู่ขนานกันไป เดี๋ยวอาจารย์จะพูดให้ทราบต่อไปได้เปรียบและเสียเปรียบได้เปรียบในเห็นอยู่แล้วสมมุติคุณเรียนอะไรที่มันยากๆมา ที่คนอื่นน่ะ <laughs> ที่ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ค่อยเรียนน่ะแต่เผอิญในปีนี้เขาดันเปิดเนี่ย นึกออกไหมเปิดตำแหน่งที่ตรงกับคุณวุฒิที่คุณจบเนี่ย คุณพาตัวเองผ่านภาควิชาการให้ได้คุณติดดาวทันทีเลย เพราะไม่มีใครมาแข่งกับคุณแต่ต้องผ่านภาควิชาการนะไม่ใช่ว่า ไม่มีคนแข่งแล้วเขาจะเอาเลยทันทีเขาก็ต้องสอบมาตรฐานทางด้านวิชาการคุณถ้าคุณไม่ถึงเพดานคะแนนที่เขากำหนดไว้ คุณก็ไม่ได้รับการคัดเลือก นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือโดยสังเขปนะครับโดยสังเขปโดยสังเขปที่อาจารย์มาแนะนำให้น้องๆอาจจะเริ่มสอบ เป็นปีแรก นะครับในตรงนั้นมารับทราบกัน นะครับสนามสอบนะครับสำหรับสนามสอบ ยศทบเลื่อนฐานะเนี่ย นะครับจะเปิดสอบเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับปีละครั้งเดียว ก็โดยหลักการปฏิบัติที่ปฏิบัติโดยประจำเนี่ย จะเริ่มเปิดรับสมัครนะครับ ช่วงปลายเดือนมกราคมของทุกปีก็จะทำวิทยุแจกจ่ายไปตามหน่วยต่างๆแต่ทุกวันนี้โลกโซเชียลนะครับรวดเร็วกว่าเยอะ เขาก็จะประกาศ ในทางช่องทางเว็บไซต์ในช่องทางเพจของเขาก็จะยิ่งเร็วกันใหญ่ การรับสมัครและสมัครทางออนไลน์เท่านั้นนะครับไม่ต้องเดินทางมาเลยคุณจะอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานหรืออยู่ไกลๆหรือทำงานราชการสนามชายแดน สมัครแบบออนไลน์นะครับกองคัดสรรเขาอำนวยความสะดวกให้คุณ เพราะฉะนั้นรับสมัครในช่วงปลายเดือนมกราก็จะเปิดรับสมัครประมาณหนึ่งเดือน หลังจากนั้นปิดรับสมัครเสร็จเขาก็จะตรวจหลักฐานที่คุณส่ง และเขาก็จะประกาศ ผู้มีสิทธิสอบใช่ไหม ผู้มีสิทธิสอบกับผู้ไม่มีสิทธิสอบผู้มีสิทธิสอบหมายความว่ายังไงหมายความว่าเอกสารหลักฐานคุณวุฒิของคุณตรงนะครับตรงหมดไม่มีปัญหาอะไรในตรงนั้นคุณก็จะอยู่ใน ในชื่อของผู้มีสิทธิสอบแต่ผู้ไม่มีสิทธิสอบแสดงว่าคุณมีปัญหาแล้ว ใบปริญญาคุณขาดอะไรคุณส่งเอกสารหลักฐานไม่ครบ เมื่อเขาประกาศคุณเป็นผู้ไม่มีสิทธิสอบคุณก็ต้องนำเอกสารหลักฐานเหล่านั้น ไปส่งเพิ่มเติมหรือว่าชี้แจงสิ่งที่เกิดปัญหาเกี่ยวกับคุณสมบัติของคุณเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์เลยนะครับ ภายในเจ็ดวันหรือห้าวันเนี่ยคุณก็ไปชี้แจงกับกองคัดสรรเอามันเป็นอย่างนี้ครับเอาอันนี้มาเพิ่ม เขาก็จะเปลี่ยนสถานะจากผู้ไม่มีสิทธิสอบกลายมาเป็นผู้มีสิทธิสอบให้ปกติก็แค่นั้นเอง การสอบนะครับสอบภาควิชาการหลังจากปิดรับสมัครแล้วก็จะสอบราวๆช่วงเดือนพฤษภาคมปลายปลายเดือนนี่คือโดย พอสังเขปนะครับวันเวลาเดี๋ยวเขาจะกำหนดเองเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ระบบการคัดสรร นะครับระบบการคัดสรรหรือการคัดเลือกเนี่ย จะมีแค่สองรอบเท่านั้น รอบแรกคือภาควิชาการและรอบที่สองก็คือการทดสอบร่างกายและการสอบสัมภาษณ์ในวันเดียวกันเลยเช้าทดสอบร่างกายพักคอย บ่ายโมงตรงเริ่มสอบสัมภาษณ์ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสอบภาควิชาการเป็นสิ่งที่เราต้องเน้นที่สุดเลย นะครับ คะแนนจากการสอบภาควิชาการเนี่ยจะสามารถกำหนดได้ทันทีเลยว่า เราจะมีโอกาส ได้เลือกหน่วยในการรับราชการได้ก่อนหรือหลัง เพราะว่าอะไร เพราะว่าตำแหน่งนะมันมีจำกัด จำนวนคนสอบกับตำแหน่งเนี่ยมันไม่สมดุลกัน นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สามารถผ่านภาควิชาการได้ก็จะได้โอกาสเข้าไปสอบ ในรอบที่สองก็คือการทดสอบร่างกายและการสอบสัมภาษณ์วิธีการคัดสรรก็คือจะอยู่ในลักษณะที่ว่าใครที่มีคะแนนสูงนะครับคะแนนสูง ก็จะได้เลือกหน่วยบรรจุก่อนก็หมายถึงว่า เอาไปอยู่หัวแถวเลยสมมุติสิบเอก อำนาจคะแนนสูงสุดในสายงานสัสดีอำนาจก็ ปักหมุดไว้หัวแถวคนแรก แล้วก็ไล่เรียงระดับ ลงมาคะแนน จนครบตามตำแหน่งที่รับ นะครับแล้วก็มีอะไรปนเข้ามามาบ้างนิดๆหน่อยๆ เพราะฉะนั้นคนที่เหลือ เมื่อถึงคิวตัวเองเนี่ย เลือกหน่วยไม่ได้เพราะว่าอะไรตำแหน่งครบแล้วนะสมมุติเอาสิบคนเราเป็นคนที่สิบเอ็ด ไอ้คนที่สิบ กระผมสิบเอก มานพ ดีพร้อม สายงานสัสดีขอเลือกรับราชการตำแหน่งผู้ช่วยสัสดีอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ครับฮะป๊บก็เอาชื่อเราไปแปะในตำแหน่งผู้ช่วยสัสดีครบสิบคนไอคนที่สิบเอ็ด เรียบร้อยเลยไม่รู้จะพูดอะไร เพราะมันเลือกไม่ได้ตำแหน่งมันมันครบหมดแล้ว เพราะว่าคนก่อนหน้านี้ที่คะแนนเขาสูงกว่าเราเขาเลือกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นการสมัครสอบในปีนั้นก็สิ้นสุดไปก็ต้องรอ สมัครสอบในปีต่อไปนี่คือระบบการคัดสรรที่ง่ายๆนะไม่ต้องมา ถามว่าเอากี่เปอร์เซ็นต์เข้าอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวกองคัดสรรเขาจัดสรรเอง นะครับทำคะแนนให้ได้ก่อนในตรงนั้นนะครับในตรงนี้และการคัดสรรเนี่ยเขาจะแยกออกเป็นสายงานนะครับไม่ใช่เอามารวมกันหมดนะครับไม่ใช่ว่าทั้งหมดเลยคนสมัครปีนี้ สองพัน คนแล้วมาแข่งกันแบบนี้ไม่ใช่ สายงานใครสายงานมันไอเรียงลำดับเนี่ยนะครับสายงานใครสายงานมัน สายงานทั่วไปก็จะแปลกนิดนึงจะไม่เหมือนสัสดีกับการเงินกับสารวัตรทหารพวกนั้นเขาแข่งกันทั้งหมดทั้งสายงานแต่สายงานทั่วไปแข่งกันเฉพาะคุณวุฒิ อ่ะคุณจบวิศวะคุณจะไปแข่งไอ้พวกที่จบวิศวะมีกี่คนนะสามคนรับสองโอ้โหสบายเลยใช่ไหม คุณจบบริหารธุรกิจก็ไปแข่งกับกลุ่มบริหารธุรกิจนี่คือจุดเด่นของสายงานทั่วไปแต่จุดด้อยอ่ะ บางปีถ้าเขาไม่เปิดเลยเนี่ย คุณก็ต้องรอ ร้องเพลงรออย่างเดียวเลยเห็นไหมนี่คือจุดด้อยเพราะว่าอะไรตำแหน่งมันมีอยู่แล้วเนี่ยตำแหน่งมันไม่ได้ขาดแคลนอ่ะใช่ไหมเขาก็ไม่ได้เปิดตำแหน่งนั้นๆอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นสายงานทั่วไปจุดเด่นกับจุดด้อยก็แค่นั้นเองจุดเด่นก็คือ ถ้าเราเรียนในสาขาที่ค่อนข้างไม่ค่อยมีคนเรียน คู่แข่งเราน้อยและน้อยที่สุดพาตัวเองผ่านภาควิชาการให้ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ นะถ้าคุณไม่ไป ประมาทขาหักแขนหักขาซ้น ในวันทดสอบร่างกายเนี่ยคุณได้แน่นอน จุดด้อยก็คือบางปีเขาไม่เปิดในบางสาขาวิชาคุณก็ต้องรอไป มองโลกในแง่ดีอ่านหนังสือรอไปปีหนึ่งแป๊บเดียวพริบตาเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงการทดสอบในรอบที่สองก็คือการทดสอบร่างกายและการสัมภาษณ์ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นเลยไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องเอามานั่งขบคิดให้เครียดเลย นะครับเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยเป็นทหารอาชีพ มีการทดสอบร่างกายประจำปีอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะออกกำลังกายเกณฑ์การทดสอบก็ทดสอบอิงตามเกณฑ์อายุ ทดสอบร่างกายไม่มีนะครับไอ้สิบเอกกได้มากกว่าสิบเอกขอแล้วได้คะแนนสูงไม่ใช่มันแข่งกันไม่ได้เพราะเขาใช้อายุมาเป็นเกณฑ์ นะครับอายุมาเป็นเกณฑ์เราก็ทราบอยู่แล้วเพราะนั้นไม่มีคำว่าให้คะแนน การทดสอบร่างกายจะใช้คำว่าผ่านกับไม่ผ่านถ้าอายุคุณขนาดนี้แล้วเกณฑ์มันมาขนาดนี้สมมติวิ่งได้สิบนาที สิบนาทีคุณต้องให้ได้แต่คุณไปวิ่งสิบสามนาทีคุณก็จะเจอคำว่าไม่ผ่าน และไม่ผ่านหนึ่งสถานี ตกหมดเลย นะครับถือว่าไม่ ถือว่าไม่ผ่านการทดสอบร่างกายไม่ใช่ผมวิดพื้นได้เยอะผมไอ้นี่ได้น้อยผมท่าแพลงได้อะไรไม่มีสามสถานีถ้าคุณไม่ผ่านสถานีเดียวคือเฟลเลยจบเลย จะถูกใช้คำว่าไม่ผ่านการทดสอบร่างกายเพราะฉะนั้นต้องทำให้ผ่านสามสถานี เช่นการเสริมใครที่เลือกหน่วยบรรจุ ตอนที่เขาเลือกหน่วยมันจะมีหน่วยพวกหน่วยใช้ร่มเครื่องหมายทางการรบพิเศษ เขาก็จะต้องเพิ่มเกณฑ์เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทดสอบสกอร์ให้สูงขึ้นเดี๋ยวเขาจะระบุไว้เลยเขาจะตอนเลือกหน่วยไม่ใช่เลือกเลือกหน่วยที่สอบได้แล้วนะ ตอนสมัครเนี่ยสมมุติคุณ สายงานทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็นสายงานทั่วไปคุณต้องไปลงรบพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อย เงี้ยลงที่เชียงใหม่เงี้ยใช่ไหมอ้าวไอ้พวกนี้เกณฑ์การทดสอบก็ต้องมากขึ้น แค่นั้นเอง ส่วนการสอบสัมภาษณ์ก็ไม่มีอะไรเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มีนายทหารมาแนะแนวให้เออพูดแบบนี้นะให้อกผายไหล่ผึ่งพูดให้ชัดเจนถามอะไรตอบเรื่องความเป็นจริงไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะครับก่อนสอบเนี่ยจะมีการแนะแนวให้ในหอประชุมเนี่ยเพียงแค่คุณน่ะรู้จักกาลเทศะแต่งกายให้เหมาะสม เครื่องหมงเครื่องหมายดูให้มันดีรองท้องรองเท้าไม่ต้องพูดกันแล้วหนวดเคราทรงผมแค่นี้เองมันเป็น มันเป็นจิตใต้สำนึกสามัญสำนึกของเราว่าวันนี้เราจะไปทดสอบสัมภาษณ์เนี่ยเราจะต้องแต่งกาย เสื้อผ้าอะไรยังไง นะครับ แล้วต่อไปจะมาดูการสอบภาควิชาการเป็นยังไงทำยังไงถึงจะให้มีโอกาสผ่านภาควิชาการไปได้ วิชาแบบไหนต้องฝึกยังไงนะครับมาดูในวิดีโอตอนต่อไป